มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน ใครไวก็ได้ไป วิธีลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน กินพักเที่ยวโอนเข้าแอป โครงการกินพักเที่ยวต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่โครงการเดียวกันกับกระทรวงการคลังแจกเงิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อคนค่ะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าประชาชนคนไทยมีโอกาสที่จะได้รับเงินสูงสุดถึง สามพัน บาทต่อคนค่ะ หากลงทะเบียนได้ทั้งสองโครงการสำหรับโครงการกินพักเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะแจกเงิน หนึ่งพัน บาท เพื่อให้ประชาชนนำไปท่องเที่ยวนั้นมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ เหตุผลที่แจกเงิน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ระบุว่า โครงการกินพักเที่ยวเป็นการแจกเงินทุนตั้งต้น คนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะใช้งบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะนำเสนอครม.เศรษฐกิจวันนี้ หก มีนาคม และถ้าผ่านมติครม.จะเริ่มโครงการกินพักเที่ยวภายในต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยที่มาของโครงการดังกล่าว มาจากการท่องเที่ยวในประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์โควิด โดยคาดว่ามาตรการนี้สามารถสร้างการหมุนเวียนให้ระบบเศรษฐกิจได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ดีนายพิพัฒน์ยังระบุไว้ว่าเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนี้ไม่สามารถเอามาใช้จ่ายแบบอิสระเหมือนกับชิมช็อปใช้ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท จากโครงการกินพักเที่ยว คือ ประชาชนคนไทยจำนวน ห้า ล้านคน โดยจำกัดโควต้าตามจำนวนประชากรแต่ละจังหวัด เพื่อให้การใช้จ่ายกระจายตัวทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ และผู้ที่มีโอกาสได้รับเงินเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบสี่ คน นายยุทธศักดิ์ ยกตัวอย่างว่า ประชากรในกรุงเทพมีจำนวน หก ล้านคน จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน สี่แสน คน ประชากรในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดสอง แสนคนค่ะ ประชากรในจังหวัดราชบุรีมีจำนวน เก้าแสนคน จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน หกหมื่น คน เป็นต้น หมายเหตุ จำนวนประชากรจะยึดตามจำนวนประชากรในทะเบียนบ้าน เมื่อถามว่ามีเกณฑ์วัดอย่างไร ใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท นายยุทธศักดิ์ให้คำตอบว่า เมื่อโควต้ามีจำนวนจำกัด แต่ผู้ต้องการรับสิทธิ์มีจำนวนมาก การแข่งขันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งการแข่งขันนั้นก็คือ ใครเข้าก่อนได้ก่อน ครบโควต้าก็หมดสิทธิ์ค่ะ วิธีการใช้เงินกินพักเที่ยว นายยุทธศักดิ์เปิดเผยกับทีมข่าว ถึงรายละเอียดการใช้เงินจากโครงการกินพักเที่ยว ไว้อย่างน่าสนใจค่ะ โดยทีมข่าวจะเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายๆดังต่อไปนี้ เมื่อคุณลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และระบบยืนยันว่าคุณได้รับสิทธิ์ คุณจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน ส่วนจะเป็นแอปใดนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างหารือ เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ ในแอปพลิเคชันดังกล่าว จะมีรายละเอียดของแพ็กเกจทัวร์ต่างๆให้ท่านเลือก หมายเหตุ แพ็กเกจทัวร์ต่างๆนั้นจะมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ และจะดำเนินการจัดทำโปรแกรมในการท่องเที่ยวร่วมกับเอกชนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัด อาทิ โรงแรม ร้านอาหาร รถทัวร์ รถเช่า เป็นต้น เมื่อคุณเจอแพ็กเกจที่ถูกใจ ขั้นตอนต่อมาคือ คุณจะต้องกดซื้อแพ็กเกจนั้นๆ หมายเหตุ แพ็กเกจดังกล่าว จัดโดยเอกชนท้องถิ่น ภายในจังหวัดของคุณ ซึ่งจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัด เมื่อถามว่าสามารถนำเงิน หนึ่งพัน บาท ไปท่องเที่ยวเองได้หรือไม่ นายยุทธศักดิ์ตอบว่า การท่องเที่ยวโดยไปกับครอบครัว หรือคนใกล้ชิดแบบตามใจฉันนั้น ทำไม่ได้ จะต้องใช้จ่ายผ่านแพ็กเกจที่กำหนดมาเท่านั้นค่ะ ทางภาครัฐมีเงินทุนตั้งต้นให้คุณ หนึ่งพัน บาท ซึ่งพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปจะต้องซื้อข้าวของอื่นๆเพิ่มเติม โดยแต่ละคนจะใช้เงินมากกว่า หนึ่งพัน บาทค่ะ ฉะนั้นหากมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม คุณจำเป็นต้องออกค่าใช้จ่ายนั้นๆเองค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ที่ขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาโควิด นายยุทธศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ